เดี๋ยว เราจะ ประกอบตัวซับใน กระเป๋ากันนะครับ ตอนนี้ผมทำตัว ซิปไปแล้วแต่ว่า ผม ทำผิดขั้นตอนนิดหน่อยที่จริง เราต้องเอาตัวตัวเนี้ย ตัวซิปเนี่ยตัวปากซิปเนี่ยครับเอามาแปะที่ เราต้องทำตัวนี้ก่อนแล้วก็เอามาแปะที่นี่ แล้วก็ค่อย แล้วก็ค่อยติดซิปทีหลังอันนี้ผมติดซิปไปละไม่เป็นไรเรามีข้อ เดี๋ยวเราแก้ไขกันอีกทีหนึ่งได้แล้วการทำกระเป๋า handmade นี่มันสามารถที่จะ ทำได้ง่ายครับแบบแก้ไขง่ายง่ายได้ง่ายกว่า กว่าที่ บางทีบริษัทใหญ่ๆเนี่ย ก็จะ แกะเอาเลยแล้วทำใหม่แต่เราไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา เพราะว่าเราไม่ได้ ทำไปขายที่ จำหน่ายที่ห้างหรือส่งออกอะไรอย่างนี้เราทำใช้เอง เดี๋ยวเราตัวนี้เก็บไปก่อนตัวติด เดี๋ยวเรามา ทำตัวนี้กันครับเดี๋ยวเราแปะตัวนี้เข้ากับ ตัว ตัวปากกระเป๋าอันนี้เขาเรียกปากกระเป๋าเป็นคอเนาะคอกระเป๋าเออประมาณนั้นแต่อยู่ด้านในเดี๋ยวเรา จะ แปะกาว กับเย็บกับ อ่าตัวนี้ กับซับใน ทำกันเลยดีกว่า <coughs> ปึ๊บ ก่อนนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะ แปะตรงนี้เลย แล้วก็ทากาวเนาะ ประมาณ สิบมิล แล้วทาไป ไปเรื่อยครับ ก็เดี๋ยวเราทาไป ทั้ง เราจะทำซับในก็เหมือนกระเป๋าหนึ่งใบแต่ว่า จะไม่ยุ่งยากเท่าตัวกระเป๋าที่เราทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะ เย็บง่ายเพราะเป็นผ้าแต่ว่าจะเย็บยากตรงที่ว่า แค่ตรงนี้ ตรงตัว พี ยู นี่ ตรงปากกระเป๋า นี่ครับแล้วก็ทาไป นี่ครับนี่ทาเสร็จปุ๊บ ก็เก็บไว้ก่อน นี่ครับ แล้วเราก็ซับในมา อันนี้ผมจะไม่รอให้แห้งนะ ผมแปะเลย ใจร้อน ปึ๊บ นี่ครับ กะสองฝั่ง ให้เท่ากัน ที่เรา mark ไว้ ผมจะ mark ตำแหน่งไว้ครับเนี่ย ขาวๆเนี่ย ให้เท่ากัน ตัวนี้ อืม ประมาณนี้ ดูซิได้ไหม น่าจะได้นะ ประมาณนี้ครับ เนี่ย แล้วก็จะได้อย่างนี้ละ เดี๋ยวแล้วเราก็ เอาตัวนี้มาแปะ เอา ซิปมาแปะ เอาซิปมาแปะตรงนี้แล้วเราก็จะทำ อ่า เราก็จะเย็บไอ้ตัวนี้ครับ เนาะ มันจะมี ตัวถุงกระเป๋าข้างในอีก อ่า คราวนี้จะได้เสร็จเสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการเราทำการเย็บตรงนี้กันเรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อย ทำทั้งตัวผนังข้างเลยนะครับ เหมือนกันนะ ผนังข้างก็ทำเหมือนกัน เพราะว่า <coughs> เดี๋ยว ผมหาแบบอะ อย่าง pattern เราเนี้ยปุ๊บเนี่ยเราจะตัดเท่า pattern เลย ตัดใน แล้วก็จะวัดลงมาประมาณ เจ็ดเซน ตัวปากกระเป๋าแล้วหลังจากนั้นเราก็ วัดลงมาให้เท่ากับ ให้เท่ากับตัวนี้เลย ตัว pattern มันจะเท่ากัน เห็นไหมครับ มันจะเท่ากัน แล้วก็เราก็จะเย็บ เย็บตรงนี้เลยเพื่อให้ซับในกับตัวปากกระเป๋าเนี่ยติดกัน เนาะ เดี๋ยวเรา ทำให้มันเรียบก่อนเมื่อกี้มันยังไม่เรียบ เดี๋ยวเราก็ ใช้ลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งหายไปไหน นี่ครับ กลิ้งไป อัดแน่นย้ำเพื่อให้มันเนี่ยเราก็จะทำอย่างเงี้ย หมดเลยเดี๋ยวเราก็จะมาเย็บติดกันเดี๋ยวตอนเย็บเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวผมแปะกาวเรียบร้อยก่อน ครับตอนนี้เรา ผมได้เย็บ ชุดซับในตัวกับผ้าซับในกับ อ่าคอกระเป๋า เรียบร้อยละ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาประกอบ ถุงซิปแล้วก็ช่องล้วง อ่าช่องซิปนะอย่างนี้ช่องซิปตัวนี้ครับแล้วก็ ช่องล้วง แล้วก็เราจะมาเย็บ รวมกันประกอบร่างเข้าหากันเดี๋ยวตอนนี้ เรา มาเดี๋ยวผมดูกัน อันไหนคือด้านหลัง ใส่ ช่องซิปก่อนดีกว่าครับ อันนี้ด้านหลังเดี๋ยวคือหลังกระเป๋าเราจะใส่ ตัวนี้ครับตัว ช่องซิปแล้วก็ ตัวหน้ากระเป๋าเราจะใส่ช่องล้วง เนาะ ก็เดี๋ยวเราหากึ่งกลางก่อนดีกว่า กึ่งกลางของตัวนี้เพราะว่าเราจะเอานี้มาทากาวแล้วก็แปะตรงนี้เนาะ ปึ๊บตรงนี้ยี่สิบแปดครึ่ง ยี่สิบแปดครึ่งหารสอง หารสองเป็นเท่าไหร่ สิบสี่ จุดสองห้า เดี๋ยวผมจะติ๊กไว้ตรงนี้ก่อนนะ คร่าวๆ ปึ๊บพอเห็นอยู่ มันลบออกได้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวซิป ตัวซิป สิบเก้าจุดสอง เก้าจุดสอง หารสองเท่ากับเก้าจุดหก เก้าจุดหก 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 ครับตรงนี้คือกึ่งกลางแล้วเราก็ ติ๊กไว้ก่อนโอ้ย ติ๊กให้รู้ไว้ก่อน แล้วก็จะ มาวางตรงนี้กะเอาคร่าวๆครับว่าประมาณ สัก ห้ามิล จากตรงนี้ตรงนี้ห้ามิลเดี๋ยวเราทากาวกันเลยดีกว่า แค่กาว กาวจะหมดละผมว่าต้องได้ซื้อใหม่แล้วแน่นอนเลยนะ กระเป๋าหนึ่งใบโอ้ใช้กาวเปลืองกัน แต่ผมก็จะทาด้านนี้ก่อน ค่ะอ่าเนี่ยผมทำผิดที่จริงอ่ะต้องเอายังยังไม่ใส่ซิปหรอก ผมต้องเอาเนี่ยตรงปากซิปตรงเนี้ยมาแปะก่อนแล้วก็ ค่อยใส่ซิปทีหลัง อันนี้ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้งาน handmade เรา ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ทา ผมจะทาแค่ขอบขอบเพื่อแปะให้อยู่ นี่ครับทาไปเลยครับ นะทาขอบขอบ เพื่อให้แปะอยู่ก็พอ เพราะมัน มันจะมีอันนี้อีกที เดี๋ยวเราก็เย็บติด ก็ ข้ามขั้นตอนนิดนึงพอดีหลงหลงลืมลืมครับเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไร เรามือใหม่หัดทำกระเป๋าเนาะ ก็ มีบ้าง ที่มัน ไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่ก็ พยายามที่จะทำออกมาให้ดีที่สุด ทาให้รอบเลยครับ นี่ทาให้รอบเลย เออใช่ต้องใส่ตัวหยุดซิปด้วยนี่ ใช่ใช่ เดี๋ยวใส่ทีหลังได้ไม่เป็นไร ผมใส่ไปแล้วตัวหนึ่งแหละตอนแรกผมจะบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย ใส่ตัวหยุดซิปด้วยตัวสีทองทอง เดี๋ยวตอนนี้ ผมทำอันนี้ก่อน แปะ ซิปก่อนช่องใส่ซิปก่อน นี่นะครับทาอย่างนี้เลยครับ นี่ นี่ครับเพื่อนๆ ไม่ต้องรอให้หมาดครับวันนี้ เร่งเร่ง ผมว่าจะให้เสร็จวันนี้แหละ แต่ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่านี่ครับตรงที่เราวัดไว้กึ่งกลาง คำนวณไว้ประมาณห้ามิลเนาะ นี่ ปั๊บ คำนวณแล้วห้ามิลจริงหรือเปล่า จริง ถ้าเกิดจริงก็ แปะเลยห้ามิล นี่ครับเพื่อนๆ ช่องใส่ซิปเรา เราเอารถบดมาบดต่อ ฟืบ ฟืบนี่ ถ้าเกิดใช้จักรทำ เขาจะใช้กาวสองหน้าอย่างเงี้ยครับ ทาสองหน้าแปะไม่ต้องใช้ทากาวก็ได้แล้วก็เอาจักรเดินเลยวิ่งเลย จะเร็วปุ๊บปุ๊บแปะปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยเลย ก็เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมก็จะ เย็บตรงนี้เลย ให้เพื่อนๆดูเลยเดี๋ยวเอ้ย ต่อก่อนนะ ต้องต่อก่อนเพราะว่าผมต่อไว้แล้วแต่ว่าผมยังไม่ตอกด้านนี้ไง มันก็เลยมองไม่เห็นเวลาเราเดี๋ยวเราตอกซ้ำได้ ไม่มีปัญหา เนาะ ตอกซ้ำได้อยู่ จะได้มองเห็น พอต่อปุ๊บเราก็จะเย็บเนาะครับผมเดี๋ยว ต่อแล้วก็จะมาเย็บทีหลัง ครับตอนนี้ผมได้เย็บอ่าช่อง ซิป เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยว ต่อไปก็เดี๋ยวจะทำตรงอีกฝั่งหนึ่งคือด้าน ด้านหน้าจะเป็น ช่องล้วง เราก็จะอ่าเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะพับตรงที่ผม อ่า ตีอ่าเผื่อไว้ประมาณสิบมิล แล้วก็จะพับเข้า แล้วก็ผมก็จะประกอบไอ้ปากเนี่ย ตรงปากตรงเนี้ยปากตรงช่องล้วงเนี่ยผมจะเข้าเข้ามาเนี่ยปึ๊บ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 แล้วก็เย็บ เย็บเสร็จแล้วก็ ปุ๊บแล้วก็มาที่นี่มาตรงที่ตัวซับในด้านหน้า ก็จะเป็นช่องล้วง เดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้ ผมทำตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนี่ครับปึ๊บเย็บเรียบร้อยแล้วนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้อย่างนี้ เย็บเรียบร้อยด้านหลังปุ๊บนี่เราก็ เป็นกระเป๋าเราก็รูดซิปมาอย่างนี้ปุ๊บสวยงามเลยครับนี่เป็นไงครับช่องล้วง ไม่ใช่ ช่องซิป โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเราจะมาทำ ช่องล้วงกัน พอทำช่องล้วงเสร็จคราวนี้ เราก็จะมาประประกอบเป็น ซับในกระเป๋าเป็นเป็นลูกเลย แล้วก็เราก็จะเอามารวมกับ ตัวกระเป๋าแล้วก็เก็บรายละเอียดแล้วก็จบเลยเย็บ ขอบจบเลย โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำตัวช่องล้วง แล้วก็เย็บรวม เย็บซับในรวมเป็นตัวกระเป๋าเลยโอเคครับผมสวัสดีครับ